สมัยก่อนมันก็ต้องฝังหัวเป็นครูเป็นหมอเป็นตำรวจแต่ว่าหญิงชุดความคิดแปลกนิดนึงอยากเป็นหมอเพราะว่าแค่อยากใช้มีดผ่าตัด
ทำไม
แค่อยากผ่าท้องแค่อยากใช้แบบผ่าดูเครื่องในอยากเป็นหมอแค่นั้นเลยอยากเป็นตำรวจเพราะว่าอยากยิงปืนอยากยิงคนอยากยิงโจรอ่ะเป็นคนมีชุดความคิดว่าไอ้พวกแบบนี้มันควรตายอ่ะอยากเป็นเภสัชต่อแล้วรู้สึกว่าเภสัชมันรวยอ่ะขายยาแล้วแบบอยากนับเม็ดยา
สรุปของหญิงนะตอนนี้ก็คืออยากผ่าท้องคนยิงคนแล้วก็ขายยา อาชีพอะไรวะเนี่ย
น่าสนใจน่าสนใจ
สวัสดีค่ะมาดค่ะตอนเด็กฝันอยากเป็นสัตวแพทย์ค่ะ
มาร์คค่ะตอนเด็กๆฝันอยากเป็นมัณฑนากรค่ะ
หญิงค่ะตอนเด็กๆฝันอยากจะเป็นเภสัชกรค่ะ
ฟิล์มครับตอนเด็กอยากเป็นทหารครับ
นี่ครับอ้นครับตอนเด็กอยากเป็นโดราเอมอนครับ
หัวมันขาดอ่ะใหม่หมดเลยไหมงั้น
เอาใหม่หมดเลยไหม
ไม่เป็นไร นี่นะ
ไม่เอาสัตวแพทย์ไม่เอา ก็ตอนเด็กกูอยากเป็น อยากเป็นโดราเอมอนจริง
ฉีกอ่ะ
ก็อยากเป็นตอนเด็ก
กูเลิกเป็นทหารละไม่เป็นละ
อ้นครับตอนเด็กอยากเป็นโดราเอมอนครับอยากมีคอปเตอร์ไม้ไผ่
มาร์คค่ะตอนเด็กๆอยากเป็นปีเตอร์แพนเพราะว่าอยากบินได้ค่ะ
มาดค่ะตอนเด็กอยากเป็นครูฝึกหมาค่ะ
หญิงค่ะตอนเด็กอยากเป็นแม่มดค่ะเพราะอยากหายตัวได้แล้วก็อยากนอนในตะเกียงแก้วค่ะ
ฟิล์มครับอยากเป็นนายกครับ
โตมาคนละยุควันนี้กินชาบูคุยเรื่องความฝัน
ไม่คือวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความฝันใช่ไหมเลยอยากรู้ว่าแบบเราเริ่มฝันตอนไหนแล้วแบบฝันแรกของเราอะคืออะไร
อยากเป็นโดราเอมอน
ทำไมถึงอยากเป็นโดเรมอน
เพราะว่าดูการ์ตูนโดราเอมอนแล้วโดราเอมอนมีของพิเศษ
คือตอนนั้นอยากมีของพิเศษก็เลยอยากเป็นโดเรมอน
ใช่อยากได้เพราะว่าเราเรียนไม่เก่งใช่ป่ะเราก็เลยอยากได้วุ้นแปลภาษา เราอยากได้ที่มันกินแล้วทำให้จำเก่ง เราอยากได้ ปากกาที่ช่วยเขียน ข้อสอบ
เราไม่อยากทำอะไรเลยเหรอไม่อยากทำอะไรเองเลยเหรอ
เราอยากได้คอปเตอร์ไม้ไผ่
แล้วเราทำอะไรให้แบบเติมฝันของเราตอนนั้นที่ว่าเราอยากเป็นโดเรมอน
ไม่ทำอะไร
เคยซื้อมันจะมีของเล่นอ่ะที่เป็นเหมือนคอปเตอร์ไม้ไผ่แถมมาจากขนม
เฮ้ยมีด้วยเหรอๆขนมอะไรอ่ะ
มีเด็ก ถูกจำไม่ได้เลย
เอามันนาน แล้วไง
อันเล็กๆอ่ะอันเล็กๆอ่ะยากมากจำไม่ได้เลย
ก็คือเป็นการพยายามที่แบบเติมฝันเรา
ใช่
อ๋อ นึกออกนึกออก
ใช่
นึกออก
ปั่นๆอ่ะ
นึกออก
แล้วก็พยายามมาแปะหัว ใช่แล้วก็ทำกระเป๋าแปะ
แปะท้อง
ใช่
ตอนนั้นคือ happy มากเพราะว่าได้เป็นแล้ว
ใช่
ก็รู้สึกตอนนั้นเป็นโดเรมอนแล้ว
รู้สึกตอนนั้นเป็นโดเรมอนแล้วมีของพิเศษ
แล้วกลับแล้วเดินกำมือปะ
ไม่ในกำมือแต่ว่าเอา ขนมปังแถวอะตัดขอบออกแล้วก็ทำเป็นกลมๆอะเอาแยมทาตรงกลางแล้วก็ประกบกันเหมือนโดรายากิ เพราะตอนนั้นมันหาซื้อโดรายากิไม่ได้ไง
ใช่ ยุคนั้นอยากกินโดรายากิ
เพราะโดราเอมอนชอบกินโดรายากิ
ใช่
ใช่
เฮ้ยถือว่ามีฝันแล้วก็พยายามทำตามฝันโอเค
จริง
ของพี่มา
ชอบหมาตั้งแต่เด็กเลยที่บอกว่าอยากเป็นครูฝึกหมาเพราะเราเคยอ่านหนังสือที่มันเมื่อก่อนมันจะเป็นนิตยสารแบบเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอ่ะแล้วมันจะมีครูฝึกเท่ๆที่จูงหมาประกวดอ่ะนึกออกปะแล้วหมาก็จะยืดคอตั้งๆอย่างเงี้ย เราก็พยายามจูงหมาเราแต่ว่ามันไม่ไปมันก็ไม่ไปตามท่ามันไม่เป็นแบบนั้นแล้วก็เฮ้ยทำไมแบบครูฝึกเขาทำได้ว่าทำไมแบบสั่งอะไรเขาก็ทำตามนั่งก็นั่งหมอบก็หมอบเงี้ย
รู้สึกว่าเท่
มันเท่มากยิ่งแบบหมาตำรวจอะเยอรมันเชฟเพิร์ดหน้าดุๆแล้วเราสั่งมันได้เฮ้ยมันแบบ
คือเขาเรียกว่าอะไรวะคุยกันคนละภาษาแล้วมันฟังอ่ะ
ทำไมถึงเท่ได้ขนาดนั้นก็เลยแต่ว่าเราลอง
เรารู้สึกว่าแบบ skill เนี้ย
ใช่มันแบบเก่งมากแต่เราฝึกหมาแล้วแหละแต่ว่ามันเขาก็ไม่ทำตามเพราะเราไม่ได้ฝึกเขามาตั้งแต่เด็กเฮ้ยเราหาข้อมูลเราก็ไม่เจอถูกไหมว่าเอ้ยเขาไปเรียนยังไงเขาไปทำงานยังไงถึงรู้เรื่องนั้นเราก็ไม่รู้ไงเราก็เลยไม่ได้ทำตามความฝันเราต่อแต่เรายังเลี้ยงหมาอยู่นะทุกวันนี้เราก็เลี้ยงหมาอยู่
แล้วหมาฟังเราไหม
ฟังอยู่แต่ว่าแค่ไม่ทำตาม
คิดไปเอง
ก็ถือว่าเราพยายามแล้วเรายังได้อยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่
ฟังแต่เขา
คิดไปเอง
เขาไม่เถียงเขาไม่เถียง
เขาเถียงได้ก็ต้องวิ่งนะคือชอบพูดว่าอะไรรู้ไหม
ลูกเราเป็นคนดี
น้องลูกงอนอุ้ยไม่ไปเล่นด้วยลูกงอนมันอยากอยู่คนตัวเดียวก็ได้
ลูกเราเป็นคนดีลูกรักเรา
ขึ้นภาพหมาของบ้าน
โอเค
ชื่อตกโตกับน้องแหลมนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เติมเต็มฝันของเขา
ใช่
แต่สำหรับผมมองว่ายังเป็นภาระ
หยุด
ภาระอีกแล้ว
โอเค
ตัดรวม
ต่อของหญิงของหญิง
ของหญิงอยากเป็นแม่มดคือตอนเด็กเคยดูแม่มดน้อยในตะเกียงแก้วอ่ะเคยดูกันปะคือนี่ดูแคทภริยา
ขึ้นภาพย้อนเวลา
ดูเวอร์ชันป๋อกับแคท
ว้ายโอ้รุ่นแรกเลยมั้ง
หนูเวอร์ชันนั้นเราชอบแคทมากแล้วชอบเอวบางร่างน้อยอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบ ถ้ากูโกรธใครกูก็จะวิ่งไปนอนในตะเกียงแก้ว
โกรธเหรอ
อ๋อไม่ได้เสกเขา
ไม่แล้วก็รู้สึกว่าแบบอยากกินอะไรก็เสกอยากไปไหนก็ไป อยากมีเงินก็เสกเงิน
อันนั้นคือตอนที่อยากเป็นแล้วตอนที่พยายามจะเป็นล่ะ
คือ
ทำอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าพยายามจะเป็น
เต้นตามแคทคืออะไรทั้งวันอยู่อย่างนั้น
เขามีเพลงเขามีท่าเต้น
อยู่อย่างนั้น
แล้วก็ก้าเหรอ
ไม่ใช่นะมันของภาษาลาตีแต่ว่ามันมีเพลงแม่มดอยู่เหมือนกันแบบเจอนายคะอยากให้ฉันทำอะไรอ่ะเนี่ยเจอนายคะเจอนายคะ
เจ้านายคะเจ้านายคะให้ฉันช่วยได้ทุกอย่างเรื่องที่ว่าเล็กหรือเรื่องใหญ่ยังไงก็บอกฉันนะ
เฮ้ยนี่เรา
ไม่ทันนะ
เราไปเอาผ้า
ไม่ใช่ไม่ทัน ไม่ได้ดู
ไม่ทัน แล้วก็ไปเอาสร้อยแม่มาคาดตรงนี้ให้มันเป็น
จำไม่ได้
ให้มันเป็น
ย้อย
ย้อยแล้วก็พันผ้าแล้วก็เต้นหมุนนั่นแหละก็เลยชอบเต้นมาด้วยทุกวันนี้
เอ้ยแต่มันก็เท่นะแม่มดสมัยก่อนที่เราแบบดูว่าแบบเขาทำได้ทุกอย่างเลย
คือรู้สึกไหมว่าการเป็นแม่มดมัน
เท่
ไม่ต้องเรียนก็ได้
มันเท่
เกิดมากูอยากได้แล้วกูเสก
มันเท่มันเท่
น้ำมันก็ไม่เปลืองไปไหนก็ไป
เอ้ยมันห่อไปได้เลย
ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยยังติดการเต้นก็เลยเต้น
ยังเต้นอยู่
ทุกวัน
มันมีที่มา ใช่
ใครอยากดูมันเต้นเข้าไปดูที่ช่อง
ก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่ซีมาโยกมาโยกสกูตเตอร์พี่ก็มีให้ขับอาจับเอวพี่สิครับเอามาโยกมา
ใช่ค่ะ
ไปจอง
ไปดูเขาเต้นได้นะคะ
TikTok
หญิงเองก็ลำบาก
ค่ะโอเคของพี่มา
พี่มาอยากเป็นปีเตอร์แพน
เออ
เคยดูใช่ไหม
อะไรโดนใจให้อยากเป็นปีเตอร์แพน
เพราะว่าเนี่ยเป็นคนชอบดูการ์ตูนดิสนีย์แล้วปีเตอร์แพนอ่ะมันบินได้ความฝันเราอย่างเดียวตอนนั้นเลยคือเราอยากบินได้เพราะเรารู้สึกว่ามันบินได้แล้วมันจะไปไหนก็ได้อ่ะแล้วมันอยู่ข้างบน
feel เดียวกัน
มันแบบสบายดูน่าจะแบบสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
ไปทำอะไรที่แบบว่าเราอยากเป็นปีเตอร์แพนเราไปทำอะไร
เราว่ามีคนทำเหมือนเราเยอะเลยแหละ
ก็คือ
กระโดดลงจากเตียง
เฮ้ยจริงเหรอ
เราตอนนั้นเราเชื่อจริงๆเราเชื่อจริงๆว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถวิ่งได้เร็วพอเราจะ take off ได้เราเชื่อจริงๆว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถวิ่งได้เร็วพอเราจะ take off ได้
อ๋อ
เรา take off แล้วขึ้นไปอย่างนี้ได้เลย เราพยายามอย่างนั้นมาหลายครั้งมากเรากระโดดแล้วเราก็กอดหมอนข้างไว้ไงเราก็วิ่งวิ่งเรากะว่ากระโดดปุ๊บแล้วก็จะขึ้นไป ไม่เคยขึ้นเลย ตอนนั้นเราก็ไม่เข้าใจแต่ว่า
อ้าวแล้วคุณ
แล้วฟิล์มอ่ะ
คนอื่น
ตอนเด็กอ่ะอยากเป็นนายกก่อนเลยเพราะว่า
วันเด็ก
วันเด็กอ่ะเขาจะบอกว่าสิ่งที่แบบในวันเนี้ยทำแล้วแบบเท่ที่สุดเลยอ่ะคือไปนั่งเก้าอี้นายกผมก็ดูคลิปในทีวีแล้วแบบอยากไปนั่งเก้าอี้นายกว่ะตอนเด็กมันแบบรู้สึกว่า
นายกสมัยพี่ตอนนั้นใครเป็นนายก
โอ้โหจำไม่ได้ มันเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน พอเริ่มเห็นว่าเฮ้ย มันรู้สึกเท่จังวะแบบนายกมันแบบเหมือนได้ควบคุมอะไรทุกอย่างตอนนั้นเราฝันแบบอยากเป็นใหญ่ตั้งแต่เด็ก นั่นแหละครับก็แค่อยากเป็นใหญ่เป็นโตตอนเด็กมันดูเท่ก็เลยอยากเป็นนายก
อ๋อ
แล้วตอนนี้อยากรู้ว่าได้ใช้ชีวิตแบบที่ฝันไว้กันอยู่ไหม
ไม่เลยถ้าตอนเด็กคือต่างคือ เอางี้
อาจจะไม่ใช่ฝันเดิมตอนเด็กก็ได้นะ
คือพอเริ่มโตขึ้นปุ๊บก็จะเริ่มแบบฝันที่แบบว่าอยากจะเป็นอาชีพนั้นอาชีพนี้ใช่ไหมแบบพอเริ่มแบบโตขึ้นมานิดนึง
ตอนเด็กแบบไม่รู้ไง
ก็อยากจะเป็น
ได้ทุกอย่าง
คือถ้าอย่างยุคพี่อะตอนแบบพอเริ่มโตมาปุ๊บอะมันก็จะถูกใส่ข้อมูลมาว่า
หมอ
เป็นหมอสิ
เป็นข้าราชการ
สบาย
เป็นครูไหม
เป็นข้าราชการเป็นตำรวจเป็นอะไรอย่างนี้สบายแบบพ่อแม่สบายแบบว่าเงินเยอะอะไรอย่างนี้ใช่แล้วพอเราเริ่มโตมาอีกขั้นหนึ่งปุ๊บอะคราวนี้มันก็จะเริ่มแบบมีสังคมมีอะไรที่เป็นของเราแล้วแบบเพื่อนเริ่มโตเริ่มอะไรแล้วก็จะเริ่มแบบมีชุดข้อมูลใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างเช่นพวกอาชีพแบบเป็นตากล้องเป็นนักดนตรีทำพิธีกรทำรายการแบบเป็นแบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงหรือว่าเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มอันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งถ้าของพี่มันจะเป็นตามช่วงอายุวัยมากกว่า ใช่ตามแบบยุคสมัยตามอายุพอเราโตขึ้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
ๆแปลว่าก็มีตามที่ฝันมั่งแบบหลุดมั่ง
ใช่ใช่ใช่
หญิงตอนนี้ได้ใช้ชีวิตแบบที่คิดไว้ไหมแบบที่คิดแบบที่ฝันไว้อะอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะขนาดนั้น
ไม่คือตอนนั้นมันคือตอนเด็กเราคิดว่าอะไรใครๆก็เป็นได้ แม่มดอะไรอย่างนั้นอะพอโตมามากขึ้นก็เหมือนพี่อ้นอะสมัยก่อนก็ต้องฝังหัวเป็นครูเป็นหมอ แล้วเป็นตำรวจแต่ว่าอย่างนั้นชุดความคิดแปลกนิดนึงอยากเป็นหมอเพราะว่าแค่อยากใช้มีดผ่าตัด
ทำไม
แค่อยากผ่าท้องแค่อยากใช้แบบผ่าดูเครื่องในอยากเป็นหมอแค่นั้นเลย
เห็นคนผ่าตัดแล้วรู้สึกเท่
ของใคร
ไม่คือแค่คิดเพราะว่ารู้สึกเท่เวลาแบบแม่งแบบดูในหนังแล้วแบบรับมีดของมีดจากพยาบาลอย่างเงี้ย
อ๋อ ประแจเบอร์สี่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่นะมันมี
อย่างนี้เปล่าอย่างนี้เปล่าแบบ
แล้วก็อยากเป็นตำรวจเพราะว่าอยากยิงปืนอยากยิงคนคือแบบรู้สึกว่าอยากประชาทัณฑ์
อยาก
วิสามัน
วิสามัน
ประชาทัณฑ์
คือกระทืบ
ตัด
แล้วลุม
อยากวิสามันคนอ่ะ
ตัดออกนะก็คือตัดออก
ตัดออกอากาศอยากวิสามันอ่ะรู้สึกว่าแบบเป็นคนมีชุดความคิดว่าไอ้พวกแบบนี้มันควรตายอ่ะอยากเป็นเภสัชต่อเพราะว่าอยากรวยเรารู้สึกว่าเภสัชมันรวยอ่ะขายยาแล้วแบบอยากนับเม็ดยารู้สึกตอนนี้เขาเรียงใส่ไอ้
โอเคสรุปของหญิงนะตอนนี้ก็คืออยากผ่าท้องคนยิงคนแล้วก็ขายยา อาชีพอะไรวะเนี่ย
น่าสนใจน่าสนใจ
อาชีพอะไรวะเนี่ย
นั่นแหละโตมากับชุดอย่างนั้น
แล้วมาล่ะ
ไปถึงตอนไหนนะ
นอกจากที่พอเป็นครูฝึกหมาแล้วแบบพอเริ่มโตมาปุ๊บมีเปลี่ยนไหมมีอยากเป็นอย่างอื่นไหม
เป็นสัตวแพทย์เพราะว่าอันนี้ก็ดูแบบเอ้ยน่าจะใกล้เคียงกับหมาที่เราชอบแบบว่าในคณะนี้ก็น่าจะดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็ศึกษาอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังอะไร จนแบบตอนที่สอบเข้ามหาลัยอ่ะก็ไปติดคณะเกษตรสัตวศาสตร์ซึ่งก็ยังอยู่ใน field สัตว์อยู่ดีแต่ว่าเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากหมาเป็นแบบสัตว์ในปศุสัตว์เช่นมี
วัว
ช้างไก่
มีช้างไหม
ไม่กินช้างสัตว์
ไม่
อ๋อสัตว์บริโภคปศุมา
ตอนเด็กๆใช่ไหมพอเรารู้แล้วว่าเราบินไม่ได้
เราเพิ่งรู้เนาะ
โอ้ยกูคาดหวังเลยเนี่ย
วันนี้อยากคาดหวังเลย
ถ้าเปิดมาแล้วนะถ้าเปิดมาว่ารู้แล้วว่าบินไม่ได้
ยังไงต่อ
เรารู้แล้วว่าเราบินไม่ได้ใช่ไหมเราเริ่มโตแล้วทีนี้เราก็เริ่มมีอาชีพที่ฝัน เราก็เริ่มอยากเป็นครูอยากเป็นหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นนู่นนี่นั่น
อยากเป็นคุณหมออยากเป็นพยาบาลอยากเป็นครู
อยากเป็น
อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบ อยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอา
ยังติดต่อกันเข้ามาได้ EP นี้ยังคิดว่าน่าจะยังว่างอยู่
ยังซื้ออยู่ยังขายอยู่ยังขายอยู่
พอเราเริ่มรู้จักว่าในโลกนี้มันมีอาชีพอะไรบ้าง
ในโลกนี้
เราก็เริ่มอยากเป็นมัณฑนากร อยากเป็นมัณฑนากรก็คือ
สาว
พวกออกแบบตกแต่งภายในบ้านในอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราชอบจัดห้องจัดบ้านเปลี่ยนมุมนู่นนี่นั่น ทีนี้เราก็ไปเรียนพื้นฐานสถาปัตย์ ไม่รอด
มัณฑนากรเนี่ยมันคือ interior ไหม
ใช่ใช่ใช่ interior
สาวที่มัดแบบดังโง่
ก็แบบแต่งตัวแนวๆหน่อย
เสื้อใหญ่ๆ
แล้วเราก็ไปรู้จักมีญาติเราเนี่ยแหละเขาก็เป็นมัณฑนากรอยู่แล้วเขาก็บอกเราว่าอย่าเป็นเลย เขาบอกอย่าเป็นเลยมันหางานยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคอะไม่เป็นก็ได้ เราก็ไม่อยากเป็นอย่างอื่นแล้วเราอยากไปเป็นสัตวแพทย์พอเราอยากเป็นสัตวแพทย์ปุ๊บเราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราเป็นสัตวแพทย์จริงๆมันเราต้องทำอะไรบ้างช่วงม.6 เราก็เลยไปทำพาร์ทไทม์เป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์ที่คลินิกสัตวแพทย์ใกล้ๆบ้าน
แห่งหนึ่งในจังหวัด
เชียงใหม่แล้วเราก็ไปทำเสร็จปุ๊บเราก็โอ้เหนื่อย
ลองให้รู้ว่าเหนื่อย
ลองให้รู้ว่าชอบ
ลองให้รู้ว่าลำบาก
ลองให้รู้ว่าลำบาก
นึกว่าชอบจังหวะเมื่อกี้
ลองให้รู้ว่าลำบาก เอาเราอยากรู้ไงเราอยากรู้เราไปลองทำถูกป่ะ
ยังไงต่ออย่างนี้ลำบากแล้ว
ลำบากแล้วแต่สุดท้ายเราก็พยายามลองอ่านหนังสือแล้วก็สอบนะแต่ก็สุดท้ายไม่ติดแล้วก็ไม่ติด ไบโอเทคแทน
โอเคงั้นถ้าเผื่อเรื่องของแบบวัยเด็กมาแล้วค่อยๆไล่ไปแล้วงั้นคราวนี้เอาณปัจจุบันเลยณปัจจุบันอ่ะมันยังมีความฝันอยู่ไหมณปัจจุบันที่แบบทุกคนเราทำงานกันหมดแล้วเรานี่ว่าเรายังมีความฝันที่แบบเกี่ยวกับแบบว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่หรืออะไรหรือความฝันมันเปลี่ยนไปแบบคนละอย่างแล้วอ่ะเรา
ผมเปลี่ยน
เขาถามเหรอคะ เหรอ
ก็เห็นกำลังซึม
โยนลูกมาเลยอ่ะ
เห็นกำลังซึม
โอเคไม่ของผมรู้สึกว่ามันเปลี่ยนทุกช่วงวัย เราอาจจะแบบว่าไม่นิ่งได้มั้งเราไปเจออะไรใหม่ๆเยอะด้วย ทุกครั้งที่แบบไปเจออะไรที่รู้สึกว่ามันตื่นเต้น ทำให้เราแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากเป็นอันนั้นเว้ย
ผี
ใช่
มาอีกแล้วมาเหนื่อยแล้ว
ณปัจจุบันนี้
ณปัจจุบันนี้ก็อยู่ในวัยที่ได้ลองอะไรมาหลายๆอย่างวัยที่ได้ลองอะไรมาหลายๆอย่าง
อะไรบ้าง
อะไรนะ
ลอง
อะไรนะ
อะไรมาหลายๆอย่าง
อะไรบ้าง
อะไร คำถามคือ
อะไร
มึงลองอะไร หลายๆอย่าง
มันติดไหมลองแล้วมันออกมาได้ไหม
ไม่ติดไม่ติด ทำมาแบบ10-20 ปีก็ไม่ติดละ
คืออันนี้ คือคนดูอาจจะแบบมองพี่ฟิล์มด้วยลุคเนาะด้วยอะไรเงี้ยว่าอุ้ยคนเนี้ยน่าจะแบบ มีเลย อย่างที่ คุณเห็นแหละอย่างที่คุณแบบตัดสินเขาไปแล้ว
อะไรวะเขาไม่ซับซ้อน
อย่างนั้นแหละคือแบบนั้นเลยคือรู้กันว่า ใช่
คือหลายๆคนแบบอาจจะประเมินว่าเอ้ยคนแบบนี้แบบอย่าไปตีเดี๋ยวไปมองเขาไม่ดีเดี๋ยวเข้าใจผิด
ก็ถูก
คุณอาจจะแบบมองคนถูกแล้ว
เราอยากไปโลกสวยเยอะ เพราะว่าเขาไม่ซับซ้อน
กลับมาที่ประสบการณ์ คือเรามีโอกาสได้แบบลองทำหลายๆอย่างลองหลายๆอย่างคือทุกอย่างที่เรารู้สึกว่าอยากทำอ่ะเราเอาตัวเองเข้าไปลองหมดเลยแล้วก็เป็นมีเคสคล้ายพี่นัทคล้ายพี่มักว่าเฮ้ยเราลองแล้วแบบเหนื่อยว่ะบางอันก็แบบเหี้ยไม่ชอบว่ะไม่ใช่ว่ะ เลยทำให้เราแบบรู้สึกว่ามันตัดช้อยออกเรื่อยๆอ่ะทุกวันนี้ก็เลย
อะไรที่ลองมาแล้วรู้สึกแบบมันไม่ใช่ที่สุดเลย
ลองมาแล้วเรารู้สึกว่า
อันนี้คือแบบลองปุ๊บรู้ปั๊บทันทีว่าไม่ใช่ละ
กลับมา
ก็ถูกของพี่นะ
ก็ถูก
หมายถึงว่าลองขี่ม้า
ผมยิงคำถามยากเลยนะผมยิงยากเลยนะ
ลองแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบที่สุดเลยใช่ไหมน่าจะเป็นอะไรที่แบบสาย ราชการหรือแบบอะไรที่มันแบบ
ก็เคยไปลองราชการด้วยเหรอคืออะไร
คือถ้าจะแบบว่าเอาจริงๆแล้วแบบทางบ้านผมเป็นแบบข้าราชการที่สามารถแบบ
อันนี้ออกอากาศให้แม่ดูได้
ได้ลูกมึงมาทำงานนี่ได้เลยนะโดยที่พ่อมีบารมีพ่อแม่มีบารมีนิดนึง
เป็นราชการสายร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่
เส้นใหญ่
กูก็เรียก กูก็อ้อมไปมึงก็ดึงกลับเข้ามา
กูว่า EP นี้เราจะรอดไหม เม้นนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดเม้นค่ะ
ไม่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราโตมากับแบบนั้นตลอดแล้วก็เลยลองเอาตัวเองเข้าไปคุกคีดูเลยทำให้รู้ว่า
ได้อร่อยอร่อย
มัน นี่แหละอย่าไปเลยมันแบบว่าขัดกับความเป็นตัวเรามากที่สุดแล้วเพราะว่าหนึ่งอาจจะอยู่ในกฎในเกณฑ์แล้วมันคือเรื่องระเบียบกับแบบหลายๆอย่างมันอาจจะไม่ใช่เรื่องระเบียบอย่างเดียวรู้สึกว่ามันเฟกอ่ะแบบเขาทำทุกอย่างเพื่อที่แบบ
อันนี้ในมุมมองของเรา
ไม่ใช่ในมุมมองเราในสิ่งที่เราเห็น จากไม่จากประสบการณ์ ของเราความเป็นจริงส่วนมากมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราไปเจอส่วนใหญ่
ประสบการณ์ที่เราเจอมา
มันคือการแบบผักชีโรยหน้าหรือไม่ก็ทำไปให้แบบเพื่ออะไรก็ไม่รู้
ก็เหมือนนี่ไงเวลามีใครจะมาตรวจโรงเรียน
ใช่
ทำความสะอาดกันแบบ
คือเขาไม่ได้ทำจริงอ่ะ1 ปีเขาทำ1 ครั้งก็คือตอนที่มีคนมาประเมินอะไร
ใช่ใช่ใช่
มันเหมือนแบบ
ก็ต้องยอมรับว่ามัน
เรารู้สึกแบบไม่โอเค
โอเคแล้วอย่างหญิงอ่ะ
หญิงไม่ได้อยากเป็นหญิงอยากเป็นคนรวย
อยากเป็นคนรวยไม่ว่าแต่วิธีการใดก็แล้วแต่
สุจริต
สมมติ
EP นี้ ทำไมมันเลี้ยวออก
เรามีแฟนรวยเงี้ย
เอ้ย EP นี้เราอ่อนได้ไหม
สมมติเรามีแฟนรวย
ก็สุจริตมาด้วยความเสน่หา แต่ว่าอยากรวยเอง
ถูกหวย
อันนี้คือสิ่งที่อยาก
ถูกลอตเตอรี่ดีกว่า
ลอตเตอรี่30 ล้านขั้นต่ำ
manifest ไปก่อนเนาะ
แต่ซื้อ2ใบ
ซื้อ2ใบ
ไม่คือรวยยังไงก็ได้รวยแค่แบบแค่รู้สึกว่าอยากได้อะไรฟุ่มเฟือยก็ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะอยากใช้ชีวิตมีความสุขเพราะว่าแบบใครบอกว่าเงินไม่ใช่ทุกอย่างก็เอามาให้หญิงได้เลยรู้สึกว่ามีเงินแล้วมีความสุขเพราะตอนไม่มีเงินไม่มีความสุขเลย
แล้วเราคิดว่ามันจะแบบสำเร็จไหม
ก็คิดว่าต้องทำให้ได้อะ
ไปถึงคนรวย
อยากรวยเอง
มาดอ่ะณตอนนี้ปัจจุบัน
ตอนแรกอ่ะเรา คิดไม่ออกว่าเราอยากทำอะไรเราคิดว่าเอ้ยเราคงต้องหางานทำแบบไปเรื่อยๆหรือเปล่าแบบเหมือนปิดโอเคถ้าชอบงานนี้ก็ทำต่อไปถ้าไม่ชอบก็ต้องหางานใหม่แบบไปเรื่อยๆหรือเปล่าจนแบบอยู่ๆอ่ะปีที่แล้วอ่ะก็มาตกผลึกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเราอ่ะชอบหมาชอบแมวมากนี่นะแล้วประกอบกับตอนที่เราเอาหมามาเลี้ยงที่นี่ใช่ปะเวลาไปต่างจังหวัดก็ต้องพาน้องอ่ะไปฝากที่โรงแรม เฮ้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่แบบ น่าสนใจตรงที่ว่าแบบเรามีเวลาได้อยู่กับสถานที่แล้วก็ได้อยู่กับหมากับแมวด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะทำอาบน้ำตัดขนน้องดีแต่รู้สึกว่ามันเป็นงานที่ใช้ skill อยู่
ใครเขามีราศีดวงดาว
เนี่ยแหละเขาเป็นดาวอ่ะนี่ขอร้องเราว่ามันเป็นงานที่ยากประมาณนึงเพราะว่าแบบอาบน้ำตัดขนเป็นอะไรที่แบบน้องไม่ชอบอยู่แล้วแล้วเราเป็นคนแปลกหน้าใช่ปะแล้วเราไปจับหมาคนอื่นอ่ะมันจะยาก มันอาจจะโดนกัดโดนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ค่อนข้างกลัวก็เลยคิดว่าเฮ้ย อยากทำเนี่ยที่ฝากลูก
ที่ฝากลูก
ก็คือหมาแมวของคนที่เขาไม่ว่างแบบอย่างเช่นตอนกลางวันเขาอาจจะแบบต้องแวะไปซื้อของที่ห้างแป๊บหนึ่ง แล้วเอาน้อง
โรงแรมหมา
ด้วยเราว่ามันเหมือนเนอร์เซอรี่อ่ะ แบบว่าฝากกลางวันก็ได้หรือเอามาฝากค้างคืนก็ได้อะไรเงี้ยที่แบบที่ไปฝากเขาจะเบาใจว่าลูกเขาจะมีคนดูแล เราเลยว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจดีแล้วก็กลับมาสนใจแล้วก็ศึกษาเรื่องนี้เพิ่มซึ่งแม่งเพิ่งคิดได้เมื่อปีที่แล้วเองนะหลังจากที่แบบคิดอะไรไม่ออกไม่มีความฝันมาระยะใหญ่เลย
ซึ่งก็เป็นความฝันตอนนี้ที่อยากทำ
ใช่ใช่
ก็คือที่ฝากหมาแมว
ใช่ใช่ใช่ก็เลยกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่
เมื่อก่อนเราคิดว่าเราคงมีอาชีพในฝันที่เราอยาก แต่ทีเนี้ยพอเราโตขึ้นเรื่อยๆทำงานมาเรื่อยๆเนาะสายงานเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วเราก็พบว่าจริงๆอ่ะความฝันของเราคือเราอยากทำอะไรก็ได้ที่เราชอบเราทำแล้วมีความสุข เราก็ไม่ลำบาก มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเราอยากมีความสุขในระหว่างทางมีเพื่อนที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดีไม่ว่างานนั้นมันจะเป็นอะไรก็ตาม
อยากมีความสุขที่ตื่นไปทำงาน
สิ่งที่เหมือนฝันเราเลยนะอย่างหนึ่งก็คือทีมเราเนี่ยแหละเรา happy มากที่เรามาเจอทีมที่นี่คือต้องบอกก่อนว่าเราเพิ่งย้ายตัวเองจากต่างจังหวัดเข้ามาอยู่กรุงเทพแล้วเราก็ทำใจมาละบอกตัวเองมาแล้วว่าเผื่อใจมาว่า
ย้ายมากี่คนย้ายมากี่คน
คนเดียว
อ๋อย้ายมาคนเดียวก็คือโสด
อยากว่างอยู่
ยิงมา
ตอนนี้จ่ายค่าห้องอยู่คนเดียวเลยดิ
จ่ายค่าห้องอยู่
เหงาแย่เลยวะ
ห้องว่างซะด้วย
ย้ายเราทำใจมาแล้วเราทำใจ
มาแล้ว
เออ
เราทำใจมาแล้วว่ากรุงเทพอ่ะมันเมืองหลวง
มันคนใจร้ายเหรอ
อาจจะมาเจอคนใจร้ายนะอย่างเงี้ยปรากฏว่าไม่เลยค่ะจะบอกว่าเนี่ยสิ่งที่เรามาเจอตอนเนี้ยเหนือฝันที่เราฝันไว้
เกินความคาดหมาย
ความคาดหมาย
ไม่เขาไม่ได้หมายถึงพวกเรา
พวกเราเนี่ยแหละ
เขามีเพื่อนสนิทของเขาที่แบบเราไม่รู้
อ๋อ เต็งเบส
ถ้าอย่างของพี่อะก็คือณตอนนี้เลยก็คงจะเป็นอยากแบบได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน
เฮ้ยหรอ
มีอิสระทางการเงิน
คล้ายๆนะรวยๆอ่ะ
อะไรเงี้ย คือมันอาจจะไม่ได้รวยแบบว่า
ก็ไม่ต้องคิดเยอะไง
มีเป็นเงินเป็น
ไม่
ร้อยล้านหรืออะไรเงี้ย
สามารถอยากได้อะไรก็ไม่ต้องคิดเยอะ
ใช่ แล้วก็ได้ทำอะไรที่แบบว่าที่ตัวเองอยากทำแล้วมันมีความเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างพี่อ่ะพอเริ่มอายุมากขึ้น
เท่าไหร่นะ
39
โอ้
ไม่ได้ตีแบน
หนึ่งรอบ
แบบพออายุมากขึ้นอะมันก็จะแบบว่าทำงานเยอะมากๆที่ปุ๊บอะแล้วมันเหมือนไม่ได้ใช้ชีวิต เราก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราทำงานเยอะมาก เรามีเงินเยอะมาก แต่ว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยอะเหมือนแบบว่าจะไปไหนที่อยากไปก็ไม่ได้ไป หรือจะทำอะไรที่อยากทำก็ไม่ได้ทำแล้วพอวันหนึ่งที่แบบเรามีเงินเยอะมากๆแล้วอะแล้วมันแบบแก่แล้วไม่มีแรงแล้วอะมันก็คงน่าจะแบบน่าเสียดายถ้าเป็นณตอนนี้นะ
เฮ้ยอยู่บ้าน
ฟังเคลิ้มเคลิ้มอยู่
ถ้าเป็นนะตอนนี้นะ โอเคหมดละก็มีเรื่องเกี่ยวกับที่เราคุยกันในวันนี้ถ้ามีอะไรที่แบบว่าอยากจะคอมเมนต์อยากจะแสดงความคิดเห็นก็บอกกันมาได้
แต่ถ้าจะด่าใครด่าเบาๆนะคะ
ด่าได้แต่อย่าแรงค่ะ
เพราะว่าด่ากลับแรงเหมือนกัน
แล้วก็อย่าลืมไปหาชาบูกินกันด้วยนะ
ทุกคน
โอเค ไปกันแล้วพบกันใหม่ EP หน้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย